วันนี้หนูมาเที่ยวที่ไหน
ร้านโตโยต้าป๊อป
Potato Pop
โตโยต้าป๊อป
โอเค สวยไหมร้าน สวย ร้านนี้มันเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ ยังไม่ค่อยมีคน รู้จัก ซึ่งก็เป็นข้อดี ที่เราไม่ต้องไปแย่งกับใคร เดี๋ยวเราจะเข้าไปในส่วนของ คาเฟ่ ขายอาหารก่อนไปอุดหนุนเขาก่อนเป็นธรรมเนียม เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ เราต้องไปอุดหนุนเขาด้วย เขาจะได้มี รายได้ ไป ครับผม ทำให้ดีลูกทำให้ดี ว้าวพ่อล้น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 ถือดินะ นี่อะไรพูดซิอะไร
ขนม
ขนมเหรอโอ้
ขนมด้วย
ขนมของพ่อหรือเปล่า
ใช่ขนม
เหรอ วันนี้เป็นโคบลูบวย ก็ยังไม่รู้นะว่าจะกินยังไงแต่เราจะลองผสมไปเลย ผสมไปเลย <coughs> เอาไว้ข้างล่างไว้ข้างบนดิ
ท็อปบนดีกว่า
อันนี้เป็นเนื้อบวยที่ปรุงรสแล้วมีความเปรี้ยวหวาน
อ่ะพ่อชิมนิดนึง
ชิมไหมบวย
<laughs>
เดี๋ยวผมจะลองชิมกาแฟด้วย โอ้ กลิ่นหอม เป็นอเมริกาโน่ที่คั่วประมาณคั่วกลาง
43แล้ว43 นาทีแล้ว โหเนื้อแน่นมาก ว้าว ว้าว เอาหลอดมา
รสชาติเดาไม่ยาก เป็น อเมริกาโน่ที่ผสมบ๊วยที่ปรุงแล้ว ก็ น่ากินดี อันนี้125 บาท ถึงเวลา
เล่นทราย
ของเอิงเอยแล้ว
เล่นทรายได้ไหม
ก็แล้วแต่ แต่ถ้าหนูเล่นทรายหนูก็ไม่ได้เล่นอย่างอื่นเลยนั่นน่ะ หนูไปเล่นอย่างอื่นก่อนเมื่อไรค่อยมาเล่นทราย โอเค ไป เดิน อุ้ยดูข้างล่างนั่นสิ ปีนป่ายเลยน่ะ เอ้ย ปีนแล้ว ขึ้นได้หรือเปล่าเหอะ นี่เดี๋ยวนี้เก่งไม่เบานะ ขึ้นไป ขึ้นไป เอามือจับเสาไว้ เก่งมาก แล้วก็มาลงทางนี้
เฮ้
เอ๊ะลงได้เปล่า หันหลังลงลูกหันหลังลง หันหลังลง
มันทนความร้อนไว้
มันร้อนเหรอ
ใช่ ให้เราทนไว้ได้
โดดลงเลย แค่นั้น
ไม่ต้อง
ไปเดินขึ้น
ผีเสื้อเหรอ นั่นน่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปไล่เขา เดี๋ยวเขาไปเอง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
Drop that. Drop that.
Work that body for me, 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 work.
For me, work, work for me, work that body for me, what?
ตอนนี้กล้าเล่นอ่ะ
ฮะ
มุม
ไหน
ได้มามุมนั่นน่ะโอ้
เออ อะไรเลยเดี๋ยวยายแมงมุมไม่มี
นี่
อยู่ไหน
เป็นแจ้งเลยน่ะ
ไม่มีนะไม่ใช่ กระโถเอ้ย เห็นยายแมงมุมก็หนีเลย คนอะไร หมาแมวเห็นกลัวกลัวยายแมงมุม
แม่
ไหนแม่ แม่ไปแล้ว นู่นไงแม่อยู่นู่น นู่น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  โน่นอยู่ริมโน่น เนยดูมือพ่อสิ โน่น ที่นี่ก็มีบางส่วนที่ยังสร้างไม่เสร็จนะ ก็เขาจะมีพนักงานเดินมา คอย ดูแลโอ้ยมีหลุมด้วยเหรอ เออต้องระวังตกหลุมด้วย
นี่น่าจะเป็นร้านขาย
ยังไม่เสร็จเลยมันยังสร้างมันยังสร้างเสร็จ
เหรอ
เหรอโอ้ยตื่นเต้นวิ่งทั่วเลย ลมเย็นดีเนาะ ดอกไม้สวย อุ๊ยร้อน หลา
พอยังไปอันต่อไป ด่านต่อไป นะ ว้ายแม่เดินไม่ได้หรอกเฮ้ย เล่นหมดแล้ว เฮ้ย
ใครล่วงจุดเริ่มต้น
ไม่ต้องไกลขนาดนั้นก็ได้ลูก
ใครล่วงคนนั้นไปเริ่มต้นใหม่ หนึ่งสองสามห้าหก
เฮ้ย
สิบ
อะไรของหนูเนี่ย ไป ให้แม่รับ กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่าคุณน่ะ ฮึด
เอ้ยยืนดิไม่นั่งดิ หนึ่งสองสามไม่กล้าอ่ะนั่งอ่ะนั่งค่อยๆกระโดด
แม่ก็รับสิ
อ่ะหนึ่ง สองสาม อึ๊บ
เอาเร็วเร็ว อ้าว ไม่หลงเหรอ
ออกแล้วว่า
จริงเหรอโอ้โหหน้าย่นเลยอ่ะ อ้าวก็พ่อยังไม่ทันได้ถ่ายเลย เอาหน้าทิ่มนะ เอาถึงไหมถึงไหมถึงไหม ถึงไหมจะล้มก่อนไหมนะ จะล้มก่อนไหมนะ
ตามไปซะ เหมือนมันจะเป็นเครื่องหมายอะไรสักอย่างเลย
โอ้โห ชนะแล้วใช่ไหม ชูมือด้วยชนะแล้ว
ชนะแล้ว
ไป
อุ้ยบ้านนี้ใหญ่จังเลยอ่ะเป็นเขาวงกตเลยในบ้าน สวยจัง หมดแรงแน่ๆ
ลึกลับไหมลึกลับไหมที่นี่ลึกลับเหรอ โอ้โห แล้วไปลงไหนน่ะ
รองเท้าหลุด
หลุดไปไหน
เนี่ย
มา แล้วก็ไปลงทางแม่เลยออกซ้ายเลย ให้แม่รับหน่อยแม่จ๋ารับหน่อย ไป แม่รับหน่อย
เอาไม่ไปทางนี้เหรอ
ไปแล้วทางนู้นไปทางนี้ก็ได้อ่ะ ระวังเสี้ยนเด้อ เร็ว
ไม่เหยียบครบทุกอันเหรอ
ใครที่จะมาที่นี่ก็ ต้องทนเรื่องแดดหน่อย
เอาแล้วอันนี้ล่ะ เล่นยังไง
ไม่รู้ว่าร้านเปิดถึง กี่โมง ถ้าบอกว่าจะมาช่วงเย็นแดดร่มลมตกก็เป็นตัวเลือกที่ดี
แม่จะเป็นซอมบี้เลย ชั้นบนกับชั้นล่าง
อันนี้ก็ ใหญ่หน่อยพอจะเดินไปได้ มาสิลงมา
เออ เก่งมาก นี่มีใครต้องไปเติมพลัง
อุ้ยตรงนี้ไม่ร้อน
เหรอ ไม่ร้อนเหรอ
จับตรงนี้ไม่ร้อน
จริงเหรอ โอเคโอเคมันอยู่ในร่มไง มาเร็ว
ชิลง
แล้วไม่ขึ้นไอ้กลมๆไปละ
พอมันยากก็ไม่ขึ้นเลยเหรอ
เอาไปลองดู สองมือ สองมือจับเอามืออีกมือจับไป
เฮ้ย
เอามือเอื้อมไปก่อน
ชาติตัวเบ้า
ถูกต้อง แล้วก็เอาขาไป นั่นถูกต้อง แล้วก็เอามือมา แล้วก็เอามือไป
โอ้ พี่ชาติก็เบ้า
เอามือยื่นไปนั่นแหละ
เออ อ่ะ ใหญ่
โอ้โหเร็วเหลือเกิน
อันนั้นขึ้นยังอ่ะ เออลองขึ้น
อันนี้เล่นอะไร
เฮ้ยมันลงมาด้วย
เฮ้ย
เจ๋งอ่ะทำยังไงอ่ะ อ๋ออีกฝั่งพร้อมยัง
ไป คล้ายๆ เป็นคล้ายๆม้ากระดกด้านตรงข้าม
ไม่ชอบอันนี้อ่ะ จับเชือกแน่น
ไป
จับเชือกให้แน่นจับเชือกด้วยอย่าเอา จับตูดให้ สวมเข้าไปก่อน เออ
โอเคเอาแล้วถึงจะขึ้นด้านบนได้เห็นไหมนั่นน่ะ
เอาไงอ่ะ
ขึ้นอันนู้นไงขึ้นอันนู้นไง นู่นขึ้นข้างหลังนู้นไง
ก็ลงแล้ว
นี่มาลงทางนี้ ตรงนี้เป็นกระบะทรายขนาดใหญ่ก็ใช้ทรายที่
ของวิทยาศาสตร์
ทรายเกรดแบบ ไม่ใช่ทรายที่เอาไว้ก่อสร้างอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะเรียกอะไรแต่ก็ดูดีดูดี เหรอมันเหมือนอะไรนะ
อย่า
เหรอตกลงมันเป็นเกลือหรือมันเป็นทราย ฮะ ไม่รู้ เออ มันเค็มหรือเปล่าลองชิมเลย ฮะ ไม่กล้าเหรอดีแล้ว ก็กล้าก็บ้าแล้ว <laughs> ใครจะไปกินทรายนะใช่ไหมล่ะ
มันจะมีคลื่นอยู่
อ๋อแล้วหนูทำสร้างอะไรไว้ตรงไหนบ้างไหนชี้สิ
หนู เนี่ย
เหรอเอ้ยเอาไปแอบไว้ในนั้นเหรอเอาขึ้นมาเดี๋ยวคนอื่นจะได้เล่นได้ด้วย อันนั้นคืออะไร เรือเหรอ ใช่ไหม
กดติดตามด้วยนะ
ร้านนี้ชื่ออะไร
กดไลค์กดแชร์ด้วย
<laughs> Potato Pops โอเค